สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆ จะเอามาจะเอามาแนะนำสำหรับท่านที่ว่าซื้อไมโครโฟนมาใหม่ต้องการติดตั้งกับ Windows เซเว่น สำหรับขั้นตอนนั้นไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ เริ่มกันเลยนะครับ คลิกที่ Start ซึ่งอยู่บริเวณด้านล่าง ซ้ายมือของหน้าจอ กดที่ Control Panel นะครับ เลือก Hardware and Sound เลือกที่ Sound คลิกที่รายการ Speaker คลิกขวาครับ เลือก Property เลือกเลือกที่ Level นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับให้เสียงดังหรือเสียงเบาได้ เลือกที่ไมโครโฟน คลิกขวาเลือก Property กำหนดความดังความเบาได้ที่จากได้จากตรงนี้เลย เลื่อนไปทางซ้ายจะเบาส่วนเลื่อนมาทางขวา เสียงจะดังขึ้นครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เลื่อนไปทางซ้ายจะเบาเลื่อนมาทางขวาเสียงจะดังขึ้น อย่างที่เครื่องของผมตั้งไว้ที่บวก ยี่สิบ ดี บี กดโอเค กดโอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้งไมโครโฟนบน Windows เซเว่น สวัสดีครับ